สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องช้างแฝดนะคะ
บูบ่ได้เอาบูดมา
พี่ๆสงสัยไหมเอ่ยคะว่านี่คืออะไร <laughs> อันนี้ จะพามาดูวันนี้อาหารช้างของเรานะคะ คือต้นกกนั่นเองนะคะ
แม่นบ่
ค่ะ ภาษาไทย ภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นกกค่ะคุณพ่อ อันนี้เพิ่งมาจอดรถนะคะ ดูก่อน
เอาสวัสดีครับ ส้มแก้ว
ส้มแก้ว กินเรียบร้อยแล้วดีเด้อันนี้อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ตัด ต้นกกของเรา จะไม่ชินปากนะคะ ส่วนมากจะเรียกว่าผือ <laughs> ภาษาลาวเนาะเขาก็สิเอิ่นว่าผือ อันนี้เป็นเพิ่งมาดูนะคะ ที่ตัดไปรอบนั้น หมดแล้ว อันนี้ก็เลยขี่รถ เลาะ ขี่รถหาดูนะคะ แล้วก็มาเจอ รู้สึกว่าจะเป็น ป่ากว้างอยู่นะคะ น้ำก็ไม่น่าจะมีเนาะ มีน้ำบ่พอ มีน้ำบ่
น้ำอยู่ตรงกลางกลาง
น้ำอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะตัดเอาฝั่งข้างๆนะคะ ฝั่งขอบ แต่ได้เยอะอยู่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะ
ยังไม่ทันได้ย่างเบิ่งเลยว่ะ เพื่อมี ที่จอดรถใกล้กว่านี้
ไปไหน หาที่จอดรถ นี่ก็จะเป็นชีวิตของควานช้างนะคะ คือ ถ้าไม่มีหญ้าก็ต้องหาอย่างอื่น แทนให้เขานะคะ อันไหนที่เขากินได้ก็ หาให้เขานะคะ ความจริงที่บ้านก็มีต้นสับปะรดอยู่นะคะ แต่ก็ ต้องผัดกันกินนะคะ สับปะรดส่วนมากก็จะไว้ให้ตอนกลางคืนนะคะ ตอนกลางวันเราก็จะหา ต้นกกหรือว่าหาไม้ ให้เขากินนะคะ ก็สลับกันไปเรื่อยๆ กว้างบ่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็เริ่มอุ่นเครื่องเครื่องตัดหญ้าแล้วนะคะ ทำการตัดต้นกกกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการแบกนะคะ เป็นผ้าสแลมนะคะ เอามาไว้แบก เครื่องใหญ่กว่าคนอีกค่ะ วันนี้คุณพ่อลืมเอารองเท้าบูทมานะคะ รีบค่ะ เพราะว่า กลัวฝนตก ช่วงที่ไม่มีหญ้านี่ก็เราจะตัดให้น้องทุกวันนะคะ แล้วก็จะตัดเต็ม เต็มกระบะนะคะ ก็ ประมาณสี่เชือกพอดีนะคะ ก็ผัดกันกินกับสับปะรดบ้างนะคะ นี่คุณพ่อตัดแล้วก็ คุณแม่จะทำหน้าที่หอบนะคะ ข้างหน้ามันก็จะดูรกๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าตัดข้างหน้าออกไปได้แล้วมันจะสวยมากเลยค่ะ ป่ากว้างมากค่ะ ที่มาตัดนี่ก็ไม่ไกลไม่ไกลจากที่อยู่นะคะ ไม่ไกลจาก ที่ศูนย์ช้างนะคะ ประมาณห้ากิโลน่าจะได้นะคะ <laughs> ยังล่ะ ติด เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวไปช่วยคุณพ่อแบกก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูการหอบนะคะ อันนี้คุณพ่อตัดได้ไป สักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่น่าจะยังไม่พอละค่ะ คุณพ่อจะมาช่วยคุณแม่หอบก่อน ก็จะเอาผ้าสแลมมาวางไว้นะคะ เอามากางไว้ แล้วก็ต้นกกมาวางทับผ้าสแลมนะคะ แดดเริ่มออกแล้วค่ะ เริ่มร้อนแล้วค่ะตอนนี้
เริ่มออกบ่ออกครับ
เริ่มร้อนบ่ออก
เมื่อยล่ะ
เหนื่อยไม่ได้ ลูกๆรออยู่นะคะคุณพ่อ ตอนนี้เหงื่อไหลเต็มหน้าแม่เลย วันนี้คุณพ่อต้องมาช่วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่วันนี้รู้สึกว่า เวียนหัวนิดหน่อยนะคะ ก็จะเอาใบที่ตายออกนะคะ
ไม่เอาหมดนะครับ
ใบที่ตายส่วนมากก็จะอยู่ตรงข้างหน้านะคะ ก็จะตัดยากหน่อย เอาอีกนะ
เอาอยู่นะ
เอาหอมใหญ่ปะนันติ
เอาอันนี้ก็ได้
แล้วก็จะมัดนะคะ มัดตรงปลายทั้งสองข้างไว้ ให้เป็นที่จับนะคะ อันนี้แล้วแต่ละบ้านเขาจะทำนะคะ <laughs> วิธีการหอบของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ก็หอบไปนะคะ วันนี้จอดรถไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ค่ะ แต่จะติดตรงต้นยูคานี่แหละค่ะ <laughs> จะเดินยากนิดหน่อยนะคะ มีต้นยูคาเขาปลูกไว้ นี่เพิ่งได้สี่หอบนะคะ ยังไม่ได้ยัด ที่เห็นล้นๆออกมาคือยังไม่ได้ยัดนะคะ คือเราต้องอัด อัดให้แน่นเลย เดี๋ยวไม่พอกันกินนะคะ นี่คือวิธีการหอบต้นกกนะคะ มาดูหน้าคุณพ่อกันนะคะ <laughs> เบิ่งหน้าคนหน่อย
สู้
สู้ค่ะ บ่ใส่ถุงมือบ่ย่านบาดมือติ
มันด้านอะไรมันก็ด้านไปหมดเลย
หืมอู้เหงื่อไหลแหมเหงื่อไหลลงอันหลังแหมย่านฝนตกบ่ได้แดดออกซ้ำช่วงนี้ก็จะมีฝนตกลงมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวหญ้าของเราก็คงจะได้กิน หรือเปล่า <laughs> โมเมนตายเหมือนละติ เดี๋ยวรอให้ฝนตกเยอะกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยไปใส่
ฝนไม่ค่อยตก
เอาปุ๋ยไปหว่าน
กลางวันครับตกแต่กลางคืน
ส่วนมากจะตก เวลาประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงเนี่ยได้เวลาของเขาละ ลมจะมาก่อนเลย บางวันลมแต่ไม่ฝนก็มี <laughs> ลมบางอย่างแห้งนะลมมาให้แต่คนย่านซื่อๆ อันนี้คุณพ่อก็จะทำช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า ต้นกกมีความคมนะคะ ที่ไม่ได้ใส่เพราะว่า คุณพ่อดับเครื่องมาช่วยคุณแม่หอบนะคะ ก็เลยไม่ได้ถือถุงมือลงมา หอบอะไรหอบใช่ไหม เดี๋ยวได้หอบจริงๆนะคะ เราจะปล่อยให้หอบคนเดียวเลย เอาอยู่บ่อมองนั้นมีแต่อันไต่
ถามคนตัดหน่อยไหม เถียงคนตัดสิ เห็นบ่
ค่ะ
เอออย่าเถียงที่หลังอ่ะ
ทำไปค่ะทำไป
กล้องใครคนนั้นรอดเพราะว่า
ใครยังไม่เห็นคลิปหลุดพ่อช้างเฝดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ ช้างเฝดพลายทองคำทองแท่งได้นะคะ <laughs> แม่จะไม่บอกนะคะว่าเป็นคลิปหลุดอะไร ใครอยาก เห็นก็เข้าไปดูได้นะคะ <laughs> แต่บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
โอ้ยอยากอายเด้อ
<laughs> บอกแล้วว่าอย่าพลาด <laughs>
ไม่น่าเลยเรา
หอบไปค่ะหอบไปอันนี้หอบเล็กค่ะ ค่ะถ้าชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนของช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตไปช่วยคุณพ่อ หอบต้นกกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะสายมันร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ